สวัสดีจ้า มื้อนี้หนาวแล้ว เดี๋ยวสิพากันไปย่างตลาด ตลาดหม้องไหนล่ะพี่ ตลาดนัด
ตลาดนัด
ตลาดนัดบ้านนี้ ตลาด
ขายผัก
ตลาดขายผัก แม่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หนาวแล้ว
กอด
แต่เหลือตนเล่าบ่มีคนกอด เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกัน ถึงแล้วจ้า ถึงตลาดขายผักแล้วนะคะ ถึงตลาดขายผักแล้วพี่น้อง มาแล้ว Hello. เพื่อนเพื่อน my friend, my friend, my friend มาซื้อผักกับ my friend เอาผักอะไรมั่ง ยายเอาผักอันนั้น เอา 2 กำ 3 กำ กินหลาย เออ เอาไปผักหมู่นะ 3 กำ แล้วก็เอาสะระแหน่ด้วย นี่ นี่ mint, yes, mint เอามิ้นท์ 2 กำ เอามาอีก โอเค แล้วก็นี่ไง เอาอันนี้ด้วย เอาต้นหอมด้วย เอาสวยๆ เด้อ คาซิเวดะ ยายเอาต้นหอมมานำ เออ นับเนี่ยล่ะ เอาต้นหอมมานำ ต้นหอม ต้นหอมเอาสวยๆ เนี่ย เอาอีหยังอีก Сколько они?
200.
เออ
Это 50.
เออ เอานั่นล่ะ 200 เลย อีหยัง เออ เอาผักนั่นนำบ่ยาย เออ
Есть еще красный.
เออ นี่ยาย อันนี้งาม เอาบ่
Такой же, одинаковый.
บ่เป็นหยัง เราค่อยถือเอง ได้ ได้ กะแบ่งถุงแหน่ เออ นี่เงินจ่ายครับบ่ล่ะ ซื้อเอา ซื้อเอา นี่ยาย ยาย นี่ อันนี้สวย เอาบ่ เออ เอาอันนึง เออ เอาอันนึง จ้า เอาอันนั้นนะ อันเมื่อกี้ เออ เออ เท่าใดนะ เออ อันนั้นเท่าใดนะ ถามเขาเบิ่ง เอาไปคั้นส้มยาย เอาไปสองอันก็ได้ บ่ เอาไปไว้ถ้าผัดไทยยาย เอาไปนำ เอามาอีกอันนึง ผัดไทยยาย เดี๋ยวสิให้อ้วนผัดไทยให้กิน เออ เอา ทั้งเบิดเท่าใดล่ะ
ฉันสิเรียกอยู่
ยาย มันรวมๆ กันในนั้นยาย
บ่ ของข่อยต่างหากเด้ ปกติของข่อย
บ่ โซ โซ ค่ะ
Всё?
อือฮึ
1250.
เท่าใดล่ะยาย
1250.
2,200 บ่ เออ เออ เอากดมา
ผัดกะเพราบ่
ราคาของเท่าใดล่ะ ติ้ว อ๋อ โอเค เงินบ่พอ
Всё, хватит.
เดี๋ยว
ไปผัดไอ้ ไปผัด
ผักงามๆ พี่น้อง อ่ะ
ผักงาม
ทอน 300
Нет, дай мне 300 рублей. Или разменяй 300.
Раз, два, три, четыре.
Thank you.
อีกแล้ว
Big bag.
แท้
อุ้ย บักอันนี้แหม
เอามาเนี่ย
ฮะ 700 วะ 700 บ่ 700 700
มันนั่นสามต้นนะ ต้น 100 อยู่ 2000 2000 โอ๊ย เนี่ย คุณน่ะเนาะ แถมพริกให้
บ่
ไปสิ 700
บ่
750
ทอนเท่าไหร่
Привет. Привет, привет. О, здравствуйте. Как вы?
Жив, здоров, слава богу.
โอเค โอเค โอ้ยคือแถมหลายแท้ผู้บ่าว
คุณไทยเอาไปถ้าคุณไปไทยผลไม้ไปเดี๋ยวคุณ
ขายผลไม้อีหยังพอละละสิฟ้าวไป
ผลไม้ทั้งคุณนะ
บ่
ขึ้นรถอยู่เนี้ย
เออ
ย่างออกไป
เอาถ่ายถ่าย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ข่อยเนี่ย
มีการ
ตลาด ตลาด ตลาดอันนี้ เห็นเล่าน้ำข้างหลังอยู่บ่ ตลาดผัก
ผลไม้
ตลาดผัก
อู้น้ำมันแตงโม
แตงโมใหญ่พี่น้อง
สดเนาะ
อืม